อันเก่งอยู่ไหนเนี่ย
พี่มารออยู่ตรง quest แล้วเดินมาเลย
จริงไหมเนี่ย พี่อยู่จุดไหนอะ เอ สอง เหรอ
ใช่
เแล้วผมต้องเตรียม เครื่องอาหารแห้งยังไงบ้าง
ก็ของพี่อะมีแล้วอูเอาเสบียงอูมาเลย
พี่เก่งอ้าวพี่กินไปแล้วเหรอโอ้โหไอหมอนี่
ฮะอ๋อไอ้ อูเดินช้าน่ะพี่ก็เลยรีบกินเลย
โอเค
ยังไงอูก็ไม่อยากรู้เนื้อเรื่องหรอกเพราะฉะนั้น
แล้วมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เดินทางมา คืออย่างนี้ตัวเราอ่ะมันความจำเสื่อมด้วยสาเหตุอะไรเราไม่รู้
อ่าฮะ
อ่า แต่ว่าตัวละครเรามันเล่าภูมิฐานตัวละครเราก็คือเราเป็นนักเขียนเกี่ยวกับป่าอเมซอนซึ่งก็คือป่าที่เราอยู่
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยมันทำงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพร เป็นยาอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วมีอาเกิดป่วยเป็นเนื้องอก อุ๊ย เสียงจระเข้นี่หว่า
เนื้องอกเหรอพี่
อ่าซึ่งป่วยเป็นเนื้องอกตัวเอกเราอ่ะ ไอ เป็นหนี้มหาศาลเพราะว่าต้องรักษามีอา
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยก็เลยไปกู้ยืม แล้วทีเนี้ยมันมี มันมีคนสนใจงานเขียนของตัวเราแป๊บนึงนะ
คือเนื้อเรื่องมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อุ้ยทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ
แล้วพี่ไปไกลหรือยังเนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกลเดินมานิดเดียวเองนิดเดียวอ่ะอืม ตามทางมาเลย
เชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่แล้วทีเนี้ย <coughs> พอเรามาเกาะเนี้ยเพื่อทำงานเกี่ยวกับงานวิจัยสมุนไพรในในเกาะเนี้ย
ตกลงไปตายปะวะ
เออ
อือฮึ มันเป็นถ้ำเลยวะ
เราได้ข้อสรุปว่ามีอาน่ะป่วยเป็นเนื้องอกอยู่ที่โรงพยาบาล ตัวเรามาที่นี่
อ่าฮะ
แล้วเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุ เอ่อเครื่องบินตก เพราะถูก
อ่าฮะ
ซุ่มโจมตีไม่ใช่การตกตามธรรมชาติ
อ่าฮะ
อันนี้มันหลักฐานมาจากไอ้ ซากเครื่องบินที่เราไปเจอ
เอานั่นคือเครื่องบินเหรอเดี๋ยวนะเราไปเจอเครื่องบินตอนไหนวะพี่
ตรงนู้น เอ่อกด N ขึ้นมาดูดิ
กด N
M M M พูดผิด เนี่ยที่มันเป็นรูปปีกเครื่องบินเครื่องบินหัก
เอ้าเหรอมันมีเครื่องบินด้วยเหรอ
เออ มี อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องบินเรานั่นแหละที่ตกลงมา
แล้วพี่เก่งอยู่ไหนละ
แต่ เหมือนถูกยิงเดินตรงมาเรื่อยๆอ่ะพี่พี่เป็นพวกอยู่นิ่งไม่ได้อะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะจากเนี้ยก็คือหาความช่วยเหลือ แต่ว่าพี่มองว่า ไอ้เหี้ยคือ เราต้องหาทางรักษาเนื้องอกของมีอาให้ได้เว้ย
อ่าฮะ
มันมีสองเหตุผลที่ตัวเอกมาเนี่ย สาเหตุที่หนึ่งเลยก็คือหายาเพื่อรักษามีอา
อ่าฮะ
สาเหตุที่สองเนี่ย เอ่อ ไม่หรอก สาเหตุหลักเป็นเพราะหายารักษามีอา เพราะมีอาเป็นคนพูดเองว่า ถ้าฉันไม่เป็นงานงอก มึงก็คงไม่ต้องมาเผชิญโชคอยู่ที่เนี่ย
คือตอนนี้ผมอยู่ตรงแม่น้ำพี่ยังอยู่บอกพิกัดได้ไหมผมจะได้วิ่งไปหา
เอ่อ พี่อยู่ สามสี่ยี่สิบหก
สามสี่ยี่สิบหกใช่ไหมอุ้ยอันนี้คือพี่ทำบ้านแล้วเหรอ
ทำบ้านอะไร มั่วเปล่า
เออน่าจะไม่ได้ทำ
ทำบ้านอยู่ไหนก่อน อูอยู่ไหนก่อนอันดับแรกอะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ โทษ <chuckles> ใช่ อู <laughs>
ทำอะไรอยู่นะทำอะไรเนี่ยอืมทำอะไรดีเนี่ย แดกไม่ให้หมดเลยมะพร้าวใครไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย อย่า อย่าไปตี เฮ้ย อย่าบอกนะ เต่าที่เดินเล่นแถวนี้ อูกระซวกตับไตมันมาแล้ว
เปล่านะพี่ทำไมเหรอ
ทำไมมีกระดองเต่าอะ
ผมมาก็เห็นมีอยู่แล้วนะ
จริงเหรอ?เอาดีๆ
พี่เก่ง พี่หล่อนปะเนี่ย
พี่เลี้ยงน้องไว้ ได้ฆ่าน้องไหม?
ไม่เดินมาผมก็เห็นน้องนอนอยู่นี่นะพี่นอนเป็นกระดองอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยตรงหินตรงเนี้ยผมก็นึกว่าพี่จัดเตรียมให้เสร็จสับ
มันมีตัวหนึ่งน่ะ อย่าฆ่าน้องนะ พี่ปล่อยน้องไว้เนี่ย เดินเล่นอยู่แถวเนี้ย
ไม่ใช่น้องหายไปแล้วเหรอพี่
ไม่ ๆ น้องอยู่กับพี่มาหลายวันแล้ว <chuckles> ไป เราจะไปสำรวจทิศ อี กันนะ อู
เฮ้ยพี่เก่งเจอคนป่าพี่มานั่งถือหอกอยู่
โอเล่อะ
หน้าแบบ
แปลว่าอะไร? มัน
อันนี้คือมันทำอะไรเราวะเนี่ยพี่บอกว่าคนคนดีเหรอ
ทำ บ้าไม่ ๆดีกับพี่อะไรดี
คนดีก็เฮียแล้วพี่อ่า
เห็นไหม มันบีลีกะยาบายาบราอยู่นะ
ไหนพี่บอกเป็นคนดีไง
ไม่ พี่ พี่ไม่ได้บอกว่าคนป่าคนนี้อะดี
เอ้ย อะไรของมึงแล้วเนี่ยกูแม่นไงเก็บธนู
เอ่อ
ธนูคืนด้วยครับเด็กๆ
อือ
ไอ้มันฮืดฮืดฮืดอยู่นั่นแหละ
อืม ไอ้ตัวกินมด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก่งตรงนี้ต้นไม้พังเนี่ยแหละเบาะแสเฮ้ยนี่ไงนี่หรือเปล่าวะกูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ ไอ้ อ๋อ ไอ้ที่เราดูบนเนินสูงเปล่า โล่ง ๆ อย่างเงี้ย
เออว่ะเออว่ะ
อ้าว ลานเครื่องบินนี่ อู นี่ไงมีธงเนี่ย
สนามบินเหรอ
ใช่
นั่นไหนเครื่องบินน่ะพี่เก่ง
นู่น ๆข้างหน้า เฮ้ย
เฮ้ยมี
เดี๋ยวพี่
voice
Mia, you won't believe this.
ผม เจอลานบิน
เมีย
I just found an airstrip.
คุณ ไม่ต้องเชื่อแน่ผมเจอสนามบิน
Oh, fantastic.
ว้าวเหลือเชื่อเลยมหัศจรรย์
Well, what are you waiting for? Radio for help.
แล้วคุณรออะไรล่ะขอความช่วยเหลือสิ
Right, I'm on it.
โอเคเดี๋ยวผมไปขอความช่วยเหลือก่อนนะแล้วมันมีเพลงแบบดื้อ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 
เพลงอย่างว่ากูมาถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ย มันมีเครื่องปั่นไฟใช้ว่ะพี่เก่ง
ใช่
นี่แหละดึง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 
เฮ้ยโอ้โฮตรงนี้มีกุญแจ
กุญแจอะไรพี่
เอ๊ยไม่ใช่สิมีแม่กุญแจ
ไปคุยกัน
Huh.
เอ๊ย อะไร
No signal.
ไม่มีสัญญาณยังไงต่อ อันนี้คือขอความช่วยเหลือเราต้องซ่อมเสาสัญญาณพี่เพื่อขอความช่วยเหลือตอนเนี้ย
พังไปเลยไม่ได้ไงวะ ยิงธนูใส่ดิไม่ได้
มันให้ซ่อมเสาสัญญาณเหรอ ซ่อมยังไงอ่ะหลังคาได้เหรอ ปีนได้ปะ
มันน่าจะต้องเข้าบ้านหลังนี้ก่อนปะแต่ว่ามันล็อกกุญแจอะ
ต้องใช้กุญแจ สำรวจแถวนี้ไหม
ใช่ ในในบ้านอูมีเจอกุญแจปะ
ดูยังดูไม่หมดเลยพี่
อูไปยืนตากฝนทำไมอูตัวเปียกนะ
มาพี่เก่งวิธีแก้ปัญหาของเราพี่พี่มาดูนี่
นั่นคือ
ที่เราเดินไปชั่วโมง พี่เห็นสายไหมพี่ดู
อ่าฮะ
สายสีน้ำเงินไปห้องนู้นใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วพี่ดูมีสายสีอะไรอีก
อ๋อใส่สีเหลืองนี่หว่า
ตามมาตามมาพี่เก่ง นี่เอาทางนี้กระโดดข้ามไม่ได้
ไอสัตว์ ลงไม่ได้
เป็นไง
อ๋อสายขาดเหรอ
แม่งเอ้ย อ่ะต่อ แล้ว
All right, that should do it.
อ่า
อ่ะเอาละทำไงต่อเนี่ย
อู <chuckles> อูใช้อะไรต่อ
ใช้มือต่อพี่
ไอ้เหี้ย
เอา เอา player require นี่ไงใช้ได้แล้ว
เฮ้ย
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
Hello, can anyone hear me? I need help.
ฮัลโหลมีใคร ได้ยินผมไหมผมต้องการความช่วยเหลือ
Anyone,
ใคร ก็ได้
come in, please.
มาช่วยหน่อยได้โปรด
I need help!
ผมต้องการความช่วยเหลือใครก็ได้
Anyone! Come in, please.
มาช่วยหน่อยได้โปรด ไม่มีใครช่วยครับ
Fucking hell!
เวนเอ้ย
Copy. This is Manaus Control Tower.
ได้ยินแล้วมานัส
Over.
Control หอควบคุมมา นัส
You can hear me?
โอ้คุณได้ยินผมเห รอ
You can really hear me?
คุณได้ยินผม จริงๆใช่ ไหม
I need help.
ผมต้องการความช่วยเหลือ
Affirmative. Keep calm now. I can hear you.
ใจเย็นๆตอนนี้ได้ยิน
You're going to be all right.
แล้ว I can hear you
Please give us your name and position.
<laughs> คุณจะไม่เป็นอะไร
Over.
โอ้ขอชื่อแล้วก็สถานที่ด้วยนะ
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle.
นี่คือเจคไฮกินเหรอ ตอนนี้ อยู่ที่
I'm not sure where exactly.
เอ่อสถานสนามบินกลางป่าครับไม่แน่ใจที่ไหนเข้าใจแล้ว
Copy. That Jake Higgins?
เจคไฮกินใช่ไหมใช่ไหมนะ
Again? Okay.
โอเค
I know where you are.
ตอนนี้ฉันรู้แล้วอีนี้รู้แล้วว่านายจ่าอยู่ไหน
Please hold. Over.
รอก่อนละกัน
Okay. Are you alone?
โอเค คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า
Over.
รับทราบไหม
There's a girl with me, Mia.
มีคนผู้หญิงอยู่กับฉัน
Copy.
ด้วยมีอาเอาผิด
Is there a man with you?
คน ได้ยินแล้ว
Over.
มีคนอื่นอยู่ด้วยไหม อยู่คนเดียวไหมแปลกๆนะ อันนี้ละกันไม่มีใครอยู่ด้วยครับ
No,
ไม่
there's nobody else here.
ไม่มีใครอยู่นี่ด้วยเลย ไงต่อ
Are you still there?
เออ นายยังอยู่ไหม
What do I do?
ผมต้องทำยังไง
Copy.
ได้ยินแล้วจ้าอยู่
Just
ตรงนั้น
stay where you are.
อย่าไปไหนล่ะ
Over.
Will
โอเวอร์
someone fly over? How long should I wait?
จะมีคนมาเหรอ นานไหมเนี่ยฮะ
Keep calm. Stay put.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Help is on the way.
กำลังส่งความช่วยเหลือไป
Over and out.
อ่า ดูแป๊บนึงนะ What did you mean by again นี่ไหมถามเหมือนสงสัย
Hey, hey, you asked if I was alone.
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงถามว่าฉันอยู่คนเดียวล่ะหมายความว่าไง
What did you mean?
อ้าว
Answer, please.
ตอบเถอะขอละได้โปรด
Beg you. Please, please answer me.
ตอบกู หน่อยโว้ย
I don't know what's going on.
ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
Fuck, fuck.
เวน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  เวนเวนเอ้ย
What was that?
เอาว่ะ แล้วมันต่างจากที่อ่ะพี่เก่งหายไปไหนอะ
Mia, help is on the way.
เมีย ความช่วยเหลือกำลังมาถึงแล้ว
<laughs> At last. That was a strange
ในที่สุด
พี่
conversation, though.
แม่งคุยกันแปลกๆ
ยังอยู่ในเนื้อ
They asked me if there was a man
มากเลยนะ
เนื้อเรื่อง
here. Any idea what all that was about?
เขาถามว่ามีใครอยู่กับผมไหมคิดว่ามีไอเดียอะไรไหม
I'm just glad you're safe now.
ฉันแค่ดีใจนะที่คุณปลอดภัย
Right. And since I know how to get out of here,
โอเคตอนนี้ผมรู้แล้ว
now I need to find you.
ออกยังไงออกจากที่ยังไงผมต้องหาคุณสินะ
Come home.
แค่ กลับมาที่บ้าน ที่บ้านอะไรวะ
Mia,
ถามเมีย
where are you?
คุณอยู่ไหนเนี่ย
Please don't try to find me.
ได้โปรด อย่าตามหาฉันเลย
You're safe.
คุณปลอดภัย นั่นแหละสิ่งที่สำคัญ
That's all that matters. I completed my task.
ฉันทำหน้าที่ของฉันเสร็จแล้ว
Now your job is to go
ทีนี้หน้าที่ของคุณกลับบ้านซะ
home. Only thing you will find here is disappointment.
สิ่งที่คุณเจอที่นี่มีแค่ความผิดหวัง
You don't need me anymore, Jake.
เท่านั้น คุณไม่ต้องการฉันหรอกเจค
It's time for me to go.
มันถึงเวลาที่ฉันต้องไป แล้ว
Stay where you are
อยู่ใน ที่ของคุณ
and wait for help.
รอความช่วยเหลือ มาส่งซะ
No, no, Mia, talk to me. Where are you?
ไม่ไม่มีอาคุยกับผมคุณอยู่ไหน เมีย
Mia, come in.
ตอบหน่อย
I can't just abandon you.
ผมทิ้งคุณไม่ได้นะ
Mia,
เมีย
say something.
ได้โปรดพูดอะไรสักอย่าง
Please.
ได้โปรด
Mia, come on.
เมีย ได้โปรดนะ
It's time to go.
มันมันได้เวลาต้องไปแล้ว
I found a way out.
ผมอุตส่าห์เจอทางหนีแล้วนะ
Please.
ได้โปรด
God damn it, say something!
พระเจ้าพูดอะไรสักอย่างสิได้กุญแจมาแล้วพี่เก่งเปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เปิดเลยครับเปิดเลย
อันนี้คือรอความช่วยเหลือมาถึงกับรูปอะไรเอ่ยแค่นี้ใช่หรือไม่
ไม่เขาต้องตามหามีอาเนี่ย
มันบอกว่า
Mia,
นะเมีย
come in,
ได้ยินไหม
please.
ตอบด้วยคือมันถามว่าอยู่คนเดียวไว้พี่ผมว่าไอ้พวกเนี้ยเสียงมันเสียงมันแบบเสียงคนอินเดียด้วยอ่ะต้องเป็นผู้ก่อการร้ายแน่เลย
Mia, come in, please.
เมียตอบผมหน่อยเถอะอะไรอ่ะ
อุปกรณ์ปีนเขาอุปกรณ์ดำน้ำ
เก็บ
แผนที่
อุปกรณ์ปีนเขา
เฮ้ยแผนที่ใหม่อู้
Is all this?
จริงปะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ Seat Passenger เอาผู้โดยสาร
ไอ้เชี่ยแผนที่ใหม่
จริงปะเนี่ยจริงเหรอแบบไม่โดนไฟไหม้นะเปลี่ยนไงพี่
กดเออสกอร์เมาส์
อุ้ยโอ้โหนี่มันส่วนที่ยังไม่โดนไฟไฟไหม้นี่
Here's an airstrip. That's the point C one.
หว่า มี airship ครับและ ซี หนึ่ง กับสามเหลี่ยมพี่เก่งพี่มาดูนี่ก่อน
ไหนไหนไหนอ่ะ
ผู้โดยสารไฮกินส์เจก็คือชื่อเราใช่ปะเมื่อกี้ผมเพิ่งรู้นามสกุลแล้วก็มีเวก้าสมิธซาบูอะไรนะไดเมโก้เหรอ
ใช่ใช่อ่า
เอ หนึ่งเอ
อ่า
สอง บี หนึ่ง บี สอง ทำไมมันไม่มีชื่อมีอาวะหรือมีอามาก่อนเรา
ไม่แต่มีอาป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนะ
อ้าวเหรอเออนั่นก็ไม่แปลกถ้าเขาไม่มา
ไม่แต่ว่า
ตอนนี้ มีจดหมายด้วยพี่เก่ง
ทำไมไอ้ พี่สงสัยตรงที่มัน
ตรงที่มันถามว่าเราอยู่คนเดียวปะ
มันจะ เออ
เออผมก็สงสัยเหมือนกันผมว่ามันเป็นผู้ก่อการร้ายอันนี้คือฟิลิปสมิธตัวอย่างทดลองครับ
Mia, come in,
คือพี่แบบสงสัย
มีอา
please.
มากเลยว่า
ตอบผมหน่อยเถอะผมตอบผมอันนี้ไม่หยุด
เรา
เลย
Help is on the way.
มันน่าจะเป็นแบบพวก สแปมอะไรพี่ตอนเนี้ยอ่ะ
Come in.
เนาะพี่ก็พี่ก็กดไม่หยุด
เราอยากไปไหนต่อตอนนี้เราอยู่หรือว่าเราจะกลับบ้านไปตั้งแคมป์ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันพี่เก่งเพราะว่าวันนี้เราเดินวนนานมาก
ได้ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกดดูแผนที่ด้วยกันก่อนก็คือเราอยู่ A A เหี้ยอะไรวะโดดบัง A เฉยๆเหรอ
เอที่เป็นรูปธงเหรอ
กดแผนที่ขึ้นมา ใช่ก็คือจุดที่เราอยู่เนาะ
ใช่พี่
มันมีความหมายไหมว่า A เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
กูจำได้ไหมว่าตอนที่เราเปิดอ่านชื่อคนมันมีตำแหน่งบอกอยู่หน้าชื่อด้วย
อ๋อเออว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ หนึ่ง ก็คือเรา เอ สอง เวก้า แล้ว
เอสอง คือทางที่เราบูชายัญ
เวก้า A แล้ว บี หนึ่ง บี สอง อะ บี หนึ่ง ซี สอง
ซี หนึ่ง อะมี แล้วก็
แล้วที่เหลือหายไปไหนหมดวะ
ไอ้ ไอ้ด้านล่างแม่น้ำวงกลมไข่ดาวที่เราอยู่อะ เรายังไม่เคยไปเนาะ
ใช่พี่ อันนี้น่าจะเป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันเปล่า?
ได้ เฮ้ยพี่เก่งมันมีทาง พี่ลองดู ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ล่างสุดเห็นปะ มันมีจุดแดงๆจุดหนึ่งอยู่มุมแมปด้วยพี่
เออว่ะ ตรงขอบแม่น้ำเนาะ
เออ วิน่าสนใจ
ขอบน้ำ เออ
เอาว่ะ
อา ๆ ๆ
แต่วันนี้กลับบ้านเรารักเราอยู่
เออให้มันได้อย่างงี้สิเกม ไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆอะเกมมันควรมันได้อย่างเงี้ย
อ้าวแล้วอูอู อูเก็บไอ้ อะไร อันนี้ อันนี้อะ พี่ไม่ทันได้อ่านเลย มันคือไอ้ตรงเนี้ย
ก็พี่เก่งบอกว่าชุดปีนเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เหรอ
ใช่ พี่เก่งเป็นคนพูดเองอะ
มันอยู่หน้า
เอ๊ะ หรือว่าดูในกระเป๋ามีไหม
เออ นั่นดิ <chuckles>
นี่ไงเปล่าวะ อ๋อ นี่ไงพี่เก่ง ที่พี่ดูหน้ารูปไฟอะมันเป็นอะไรเหลืองๆส้มๆไม่รู้อะ อยู่บนสายสะพายกระเป๋า
อ๋อ โอเคครับ โอเค ได้มาแล้ว ตอนนี้พี่แบบว่า พี่ มีอามีตัวตนจริงเปล่าวะอู ไอ้เหี้ยแบบว่า พอคนรักตาย ไอ้เหี้ยแม่งทรงเดียวกันกับไอ้ ไอ้ Dead Space เลยไอ้เหี้ย
อ๋ออลิซา is dead อะนะ
เออ อ้าว อ๋อ รังมด
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงว่ะ
ไม่เพราะว่าครั้งก่อนที่พี่ดูอ่ะ มีอามันป่วยเว้ย มันเป็นเนื้องอก แล้วพระเอกอะเป็นหนี้จำนวนมหาศาลเลย ค่ารักษามีอาแต่ไม่รู้ไงว่ารักษาหายไหม
อืม คือผมก็ไม่รู้ไง
เพราะว่าตาม ตาม flashback อะมันมีอาแม่งอยู่โรงพยาบาลอ่ะ มันขยับไม่ได้
เอ๊ถึงบ้านแล้ว อุ๊ยน้องเต่ายังอยู่จริงด้วยพี่
ใช่น้องไม่ไปไหนพี่บอกแล้ว เอาน้องไว้นี่แหละ ให้มันเดินเล่นดุ๊กดิ๊กแถวเนี้ย